รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการสวยเฉียบเนี้ยบในช่วงสวยเฉียบเนี้ยบบันเทิงค่ะ
ค่
ยืนทำไมคะ
แล้วทำไมต้องยืนอยู่คนเดียวด้วยเนี่ย
ะ ยืนเพื่อ
เดี๋ยวคนไม่เห็นว่าชุดน่ารักนะคะวันนี้
อ๋อ
ถ้าเกิดนั่งก็ไม่รู้เลยว่าทรงเป็นยังไงเห็นปะเห็นปะ
เออ เออ
ต้องยืนเดี๋ยววันนี้ก็จะยืน
งั้นยืน
โอ
อ่านข่าว
ไปตลอดเลยนะคะ อยู่กันถึง4 เบรก
ยืนอ่านข่าวเลย
อยู่กันไปเลยจ้ะ
แต่ไม่ใช่แค่กระแตที่ต้องยืนนะ
ค่ะใครคะ
ค่ะ
ปอนก็ต้องโชว์เหมือนกัน
เอ้ยอะไรเอ่ย
ปอนโชว์เน่ <laughs> ถุงมือเพื่อ เดี๋ยวจะมี <laughs> เดี๋ยวจะมีเพลงมอบให้กับคนในข่าวด้วย
ค่ะเดี๋ยวรอฟัง
วันนี้ข่าวแรกของเราค่ะตอนนี้ก็
นะ
Talk of the Town มากๆเลยนะคะ
โอ้โ
ค่ะ
เรามีคลิปทั้ง
ห
ค่ะ
สองฝ่ายมาให้ดูกันค่ะคลิปแรกนะคะเป็นของน้องโฟกัสก่อนเลยนะคะแล้วก็ตามด้วยคลิปของน้องบอม
ค่ะ
เดี๋ยวก่อนอื่นเผื่อคุณผู้ชมไม่ได้ติดตาม
ค่ะ
ค่ะ
สองคนนี้เขามีเรื่องอะไรกันเหรอคะ
อ่า
ก็ ตอนนี้นะคะเราไปฟังคลิปก่อนไหมเดี๋ยวเรามาอธิบาย
ฟังคลิปกันเลยเหรอได้
ไปฟังก่อนดีกว่าว่ามันเป็นยังไงกันแน่
ค่ะ
ฟังเลยค่ะ
วันที่6เป็นต้นมานะคะ แล้วก็ที่กัดไปออกรายการวูดดี้ตอนนั้นก็คือ ก็คุยคุยน่าจะคุยหรือไม่ก็คบกันแล้วอะค่ะในช่วงนั้นอือฮึ เขาไม่มีคนอื่นอะไรเงี้ย แล้ว ผู้หญิงคนนั้นเขาก็ถามบอกว่าเออเนี่ย แล้วทำไมอ่ะทำไมโฟกัสต้องมาตามราวีผู้หญิงคนนี้ด้วย เลิกกันไปแล้วไม่ใช่หรอหรือเธอคบซ้อนหรือยังไงฝ่ายชายเขาก็เลยตอบมาบอกว่าเปล่าเลิกกับโฟกัสไปตั้งแต่ต้นเดือนธันวาแล้ว โฟกัสร้องห่มร้องไห้ร้องไห้หนักมาก แล้วเหมือนแบบว่าร้องไห้หนักมากไม่อยากเลิกแล้วแบบ แม่แม่เนี่ย ไปขอร้องให้เขาอะคบต่อ แล้วแบบพูดถึงแม่เราทำไมวะ มีอะไรก็พูดแค่เราดิ ยอมอยู่เงียบๆมานานแล้วอะค่ะแล้วพอมาถึงตรงเนี้ย ทนไม่ไหวจริงๆอะแบบ ก็ฝากไปบอกด้วยค่ะว่า ฉันไม่เคยขอร้องให้คุณอยู่นะเว้ยไม่เคยร้องไห้แล้วขอร้องให้คุณอยู่นะเคยแต่ขอร้องให้ไปอ่ะ เขาบอกว่าก็ใช้วิจารณญาณในการ ฟังนะคะ
ชื่อแนนเนี่ยไม่ใช่นะ ตอนเนี้ยถ้าเกิดถามบอมเลยว่า คนบอมก็สถานะโสดนะ มีอยู่คนหนึ่งครับ คนที่ชื่อแนนเนี่ยไม่ใช่ครับ ผมถึงเปิดเผยไปมันก็เป็นแค่ชื่อเพื่อนคนหนึ่งซึ่ง ใช้คำว่าคบก็ไม่ได้นะใช้คำว่าแฟนก็ไม่ได้ก็คือเพื่อนคนหนึ่ง ก็จะไม่มีอะไรแล้วโดยผมก็คุยกับเขาผมก็รู้ว่าเขาไม่ชอบที่จะให้แบบชีวิตมาวุ่นวายด้วยก็กระแสของบอมเหรอ ไม่ค่อยนะคือบอมจะคิดว่าอะไรเป็นความจริงบอม ก็พูดออกมา ใช่
เรื่องของเรื่องก็คือว่าเขาคบกัน
ค่ะ
นะคะน้องโฟกัสกับน้องบ
มาตั้งแต่ ปี
เกือบ 2 ปีแล้วเขาบอก
อม
2012 เกือบ2 ปีแล้ว
เออ
นะคะแต่
แต่
นะคะ
ว่าเขาก็
ไม่ได้เปิดตัว
ผู้ชายบอกว่าไม่ให้เปิดตัวโฟกัสก็โอเคก็ไม่เป็นไรเราก็อยู่เงียบๆคนเดียวใช่เราก็รัก
ค่ะ อ่า อืม
คบตั้งแต่ก่อนมีชื่อเสียงตั้งแต่
ในใจของเรา
ค่ะ
ก่อนจุฑาเทพแล้ว
ใช่
อ๋
นะคะ
แต่เรื่องที่มันมาโป๊ะแตกก็คือว่าคุณบอมเนี่ยรู้สึกจะมีสาวหลายคน
อ อ๋อก็เลยทนไม่ได
ก็เลยทนไม่ไหว้นะทนไม่ได้เนาะ
ค่ะ
แล้วเรามีอีกคลิปหนึ่งนะคะที่เพิ่งไปเจอ บอมมาค่ะล่าสุดเรื่อง
ค่ะ
ที่เขาขอโทษใช่ไหม
ข่าวนะคะใช่ค่ะเราไปฟังดีกว่า
อ๋อค่ะ
ค่ะ
<laughs> คุณจะ
ได้เห็นแล้วแต่ว่า ผม เปิดดูนิดเดียวแล้วก็ปิดครับ ผมเห็นเองครับ เคยคบครับ ผมเองรู้สึก เสียใจหรือเสียความรู้สึกก็ไม่น้อยกว่าใครๆแน่นอนครับ <laughs> ผมแค่แบบคน ด้อยๆธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง ผมคงไม่มีค่าพอที่ ใครจะมาต้องทำอะไรแบบนั้นแน่นอน คุณแม่เขาเป็นคนมีศักดิ์ศรีอย่างตัวน้องเองก็เป็นคนมีศักดิ์ศรีเรื่องนี้ไม่จริงครับ ผมอยากจะฝากถึงว่าผมขอโทษผมไม่เคยจะมีเจตนาที่จะ ทำร้าย หรือว่าให้เขาเสียความรู้สึก
ทะเลาะกันหรือเปล่า
ผมขออนุญาตไม่พาดพิงถึงเรื่อง detail ครับ คือในคำว่าความรักมันถ่วงชีวิตของผมในที่นี้ผมหมายถึงว่า ถ้าผม spend ใช้เวลาไปกับเรื่องของความรักหรืออะไรพวกนี้ โดยที่ในขณะเนี้ยผมเองก็เล่นละครยัง ง่อยอยู่เลยไม่ว่าเรื่องราวในอดีตจะเป็นอะไรมัน ถึงผมจะพูดอะไรไปมันก็ ทำอะไรไม่ได้ผมขอโทษ
ช่วยยืนยันความสัมพันธ์กับทางน้องหน่อยได้ไหมคะว่าตอนนี้เรียกว่าอะไรยังไงคะ
เรื่องนี้มันเป็นเรื่องของ คนสองคนในขณะที่ผมเองเป็นคนเดียวซึ่ง ผม คงตอบอะไรไม่ได้
สรุปคือเพิ่งเลิกกันหรือเปล่าคะ
คำถามข้อนี้
ผมคงยังตอบอะไร ไม่ได้ครับ
คบซ้อนแล้วหลายคนเลยจับตามองว่าเป็นน้องพายนักแสดง
ไม่ใช่พายครับ ผมขอโทษครับถ้าเกิดว่า สิ่งที่ผมทำลงไป มันผิด ผมขอโทษครับผมขอโทษจริงๆผมไม่เคยมีเจตนา ที่จะ ทำในสิ่งไม่ดีหรือไม่ให้เกียรติใครจริงๆผมขอโทษครับผมจะปรับปรุงตัวครับ
อา
เออ
ก็บอกว่าจะปรับปรุงตัวคุณ
อืม
อืม ก็สีหน้านี่คนละสีเหมือนกันนะ
เออ
เออกับตอน
ค่ะ
คือคนละเรื่องกันเลยนะคะก็คงแบบว่า
แรก กำลังมาแรงๆอยู่เลยเนาะ
ใช่ IG
ค่ะ
อืม
เขาค่ะใครได้ตามบ้างเอ่ย
ค่ะ อืม
ตอนนี้ค่ะมีคนมาคอมเมนต์ค่ะทั้งหมด
ค่ะ
7,000 กว่าคอมเมนต์แล้วก็ย้อน
ให้กำลัง
สรรเสริญ
ไป
ใจให้กำลังใจ
ใช่ไหมสรรเสริญ
ให้กำลัง
หรืออะไร
เข้ามาสรรเสริญใช่ไหม
ใจเหรอ
ใส่หัวคืออะไร
ไม่ให้กำลัง
กระแตพูดมาสิ
คือน้อยมากให้กำลัง
<laughs> ชอบกระแต
เออ
ใจนะคะ
อะ
เออ
แล้วเขาเนี่ยไม่ได้ไปคอมเมนต์แค่รูปเดียวนะแล้วย้อนกลับไปเป็นแบบ10-20
ไม่ให้กำลัง
จริงปะ
รูปก็ คือว่าหมดเลย
คือมัน
คือว่ารูปเดียวไม่สะต้องย้อนไปว่ารูปอื่นด้วย
เออว่ารูปอื่นตั้งแต่ตอนแบบว่า
ย้ำยอเออย้ำ
2012 นี่ครบหมด
อะไรอย่างงี้
คิดย้ำท
ครบกัน
นะคะซึ่งต่างจาก
ำ
เออ
น้องโฟกัสนะคะคนก็ให้กำลัง
ค่ะ
ค่ะ
ใจอะไรประมาณนี้นะคะ
ใช่แต่ชอบน้องโฟกัสนะ
ค่ะ
อืม
อืม
มาพูดถึงแม่ทำไมวะ
เออ
<laughs> เฮ้ยโห
จริงจร
คือ
ก็คงคน
ิง
เฮ้ย
แบบอารมณ์แบบสุดๆแล้ว
ใช
เออเออเออ
จริงๆก็เลยแบบ
่
เออ
หลุดออกมา
เอาจริงๆนะถ้าเกิดว่าเราว่าได้นะว่าแม่เราเราก็โมโหเหมือนกันนะเราก็เออไม่
อืมเออ
แล้วคือ
ได้นะ
อืม
ยังไงคือหมายความว่าบอมเขาไปพูดกับผู้หญิงอีกคนนึงเหรอว่าแบบ
ใช
ใช่
่
ว่าเลิกกับโฟกัสแล้วแต่โฟกัสมาร้อง่ห่มร้องไห้แล้วแม่บอกให้
ใช
ขอร้องให้กลับไปคบ
แม่โฟกัสขอร้องให้กลับมาคบลูกเข
อืม
เหร
า
อ้าว
อ
อืม
เขาที่เจอ
แล้วไปพูดถึงแม่เขาทำไมวะ
เออ
เกี่ยวที่ไหนล่ะ
อะยังไงก็
ก็เป็นข้ออ้างอะนะ
อ่าแล้วคุณปอนบอกว่ามีคนให้กำลังใจมาด้วย
อืม
คือว่ามีคนอยากให้กำลังใจบอมใช่ไหมก็เลยฝากเตือนมา
เออ
อ
เป็
อื ม
ืม
นโค้ช acting coach เนอะ
เป็น acting coach
บอกว่าอะไรบอกว่าอะไร
บอกว่าบอมอะควรจะมีโฟกัสเพราะว่าเวลาแสดงตายังลอยอยู่
ไม่ใช่โฟกัสนั่นโฟกัสตา
อ๋อ อ๋อ
โฟกัสตา
แล้วมายื่นให้ฉันพูดทำไมเนี่ย บ้าเดี๋ยวฉันก็เป็นข่าวหรอก
ไม่เป็นไรเธอมีอีกตั้ง 7,000 คนที่จะ support เธอ
เออแล้วเขาจะมา support ฉันทุกรูปไหมล่ะ
อ่ะก็เอาล่ะเพราะฉะนั้นยังไงนะคะน้องบอมนะคะก็ถือว่าแมนๆออกมาขอโทษ
ค่ะ อืม
ผมจะปรับปรุงตัวนะคะก็ขอให้เป็นอุทาหรณ์ของผู้ชายหลายๆคน
ค่ะ
ใช
อ่
เนาะ
ที่
า
่
จะกระทำอย่างนี้กับผู้หญิง
ค่ะ
ให้
คุณนุ้ยคะ
ยุคนี้ฉันไม่ยอม
เกียรติด้วย
คุณนุ้ยคะ
ฮะ
ให้
เออ
ใจเย็นค่ะ
เกียรติด้วย
ใจเย็นๆใช่ปะ
เดี๋ยวนี้เขามีโซเชียลแล้วออกมาแฉเมื่อไหร่ก็ได้
ใช
ใช่
ถูก
่เพราะจริงๆเวลาคนเรา
ใช่ใช่
ค่ะ
คบกันเราไม่ให้เกียรติกันมันก็คนอีกฝ่ายหนึ่งก็ต้องรู้สึกเจ็บปวดน้อยใจอยู่
น้อยใจ เก็บกด
ใช่
แล้ว
เนาะแล้วยิ่งไป
อ๋อ
ค่ะ
คบหลายๆคนอีกก็ยิ่งไปให่ญ่เนาะ
ใช
เน
โอเค
อืม
อะอ่ะ
จบข่าวนี้ค่ะมาที่ข่าวต่อไป
โอ้ยเหนื่อยเลยอ่ะ
เป็นข่าวของสาวเอมี่มอร์นะคะ คนนี้จะบอกว่าคบกับไฮโซนะคะ
ค่ะ
หนุ่มเจมส์จิรายุใช่ไหม
ค่ะ
อืม
คะก็ตอนนี้ นานเหมือนกันเนาะ
นา
นามสกุล
เมื่อ
น
อะไรอ่ะ
ไหร่จะมีข่าวดีเหมือนสาวแนนบ้างคะอย่าง
ค่ะ ค
โอ้
นี้เขาเขียนอย่างนี้เขา
่ะ
ไหน
เขียนอย่างนี้
จริงเหรอ
ไหนคะ
เพื่อนซีดิฉันเพื่อนซีดิฉัน
อืม
เราไปฟังดีกว่า
ค่ะ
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 มีเปรยไปแล้วมีพูดออก ลงหนังสือพิมพ์ไปหมดแล้วว่ามีอะไรรู้สึกอะไรยังไงค่ะก็แล้วแต่เวลาแล้วกันมีว่าตอนนี้ทุกคนก็คงรู้แล้วแหละว่าจริงๆเรามีพร้อมแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เดี๋ยวดูก่อนว่าด้วยจังหวะด้วย อะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวดูก่อนดีกว่าก็ต้องดูก่อนนะคะมีว่ามันไม่ได้แบบเป็นเรื่องมันคือชีวิตทั้งชีวิตอะค่ะมีว่ามันคงไม่ได้ตัดสินใจแบบ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ที่เราบอกว่าอยากแต่งงานแสดงว่าที่แบบเราอยากบอกชอบหลานด้วยเพราะอยากมีลูกหรือเปล่าตอนนี้
ก็อยากค่ะมีก็อยากเพราะช่วงนี้มีจะอินกับเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีว่ามันถึงมีว่าด้วยวัยด้วยอะไรอย่างเงี้ยด้วยอะค่ะแล้วก็ความพร้อมทางด้านหน้าที่การงานอะไรอย่างเงี้ย
พอที่จะแต่งได้หรือเปล่า
เดี๋ยวไว้ อะไรมันแน่ใจกว่านี้เดี๋ยวค่อยว่ากันดีกว่าค่ะขอไม่เป็นฝ่ายพูดดีกว่า
อืม ใช่ใช่ใช่เรื่องแบบนี้ต้องให้ฝ่ายชายเขาเป็นคนพูด
ใช่
แต่งกันไปให้หมด
นาง เออคำนี้นางคำนี้เอมมี่มอก็พูดกับแนนตอนที่
แต่งกันไปให้หมดเลย
อืม
รู้ว่าแฟนขอแนนแต่งงานก็แต่งกันไม่ให้หมดเลยสิไปเลยไปเลย
เออ เออเออ
ไปให้หมดเลย
อยากไปไหนไปเลย
เกรี้ยวกราดจังเลยอ่ะอื
เกรี้ยวกราด
เออ
ม
aggressive ตลอด
ค่ะ
จริงๆรักค่ะ
มาอีกคู่หนึ่งดีกว่าค่ะ
เออ
ก็ยังเป็นเพื่อนเจ้าสาวอยู่นะคะ
ค่ะ
ก็คือ
อืม
ซาร่าเล็กค่ะ คนนี้ก็บอกว่า
ค่ะ
คบกับแฟน MOIC นะคะ
น่ารักมาก
เป็น 10 ปี
เป็นคู่ที่น่ารักมากจริง
โหแต่งได้แล้วล่ะ
แต่งกันไปให้หมดเลย
ๆยังเขายังไม่แต่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวดิเขาจะแต่งแล้วเหรอ
อ๋อ เราไปฟังดีกว่า
ค่ะ
ค่ะ
โมโห
โมโหซะจอดับเลยอะ
ไม่นะไม่ได้มาดูแต่ช่วงนี้งานเพื่อนเพื่อนแต่งงานเยอะค่ะก็ไปร่วมงานเฉยๆ10ค่ะ
แล้ว
<chuckles>
มี plan บ้างไหมคะ
ตอนนี้ยังค่ะปีนี้ยังปีหน้าก็น่าจะยัง <chuckles> ยังไม่เปรยนะคะเขาก็ยังไม่ขอด้วยแล้วก็ยังไม่เปรยแล้วก็ เขารู้อะค่ะว่าซ่ายังไม่พร้อมด้วย
กดดันไหมคะ
ไม่มีเลยไม่มี <chuckles> ไม่เร่งเลยค่ะไม่เร่งเลยค่ะ ไม่ได้คิดเรื่องนี้เลยอะค่ะมันก็เรื่อยๆตอนนี้ก็เป็นเขาก็เป็นทั้งพี่ทั้งคนรู้ใจทั้ง เพื่อนเป็นได้ทุกอย่างเลยก็เพื่อนถามบ่อยค่ะเมื่อไหร่เมื่อไหร่อะไรเงี้ย ก็ยังไม่ใช่ตอนนี้อะ <laughs>
ฉันอยู่ข้างหน้า
น่ารักมาก
เออ
เป็นพี่สาวอีกคนที่น่ารักมากค่ะพี่ซาร่ารู้จักกันมาแบบประมาณแบบ4-5
ค่ะ
ปี
โอ
ใช่
น่ารักน่ารัก
น่ารักต
้
เจอในงานค่ะ
ลอด
ไปเจอตอน after party กันน่ารักเหมือนกันนะ
อืม น่ารักมากแล้วพี่เอ็มก็น่ารักค่ะก็ให้รักกันนานๆจะรอไปงานแต่
น่ารัก
<laughs>
งเธอบ้าง
เนาะ
แต่งกันไปให้หมดเลย
เอ้ยยัง ยังไม่เลิกเกี้ยวกราดเลยกระแต
กระแตไปสงบสติอารมณ์
หมดเวลาของกระแตแล้วนะคะ ขอบคุณมากกับ Maybelline New York ค่ะ
ขอบคุณกระแตด้วยนะคะวันนี้ข่าวฮอตมาก
มาก
ใช่แล้ว
จ้ะ
ค่ะ ช่วงหน้าค่ะคุณผู้ชมค่ะ เรายังมีข่าวอัปเดตเยอะแยะเลยนะคะ ดังนั้นอย่าเพิ่งไปไหนค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ต้องใส่ถุงมือสิ
ก็ใช่
ที่สุดในใจสาวๆ มาสคาร่าอันดับหนึ่งหนึ่งแท่งทุก1นาที Hyper Curl จาก Maybelline New York
I see you looking at me, looking at my sexy body.